สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนช่องทางการไลฟ์นะครับ ก็มาไลฟ์ทางเพจ ปกติผมจะไลฟ์ใน แอปสีดำนะครับ ก็ ส่วนมากลูกค้าจะอยู่ในเพจเยอะ ก็วันนี้ก็ ลองไลฟ์ทางช่องนี้ดูนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกด ไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ วันนี้งานจะเยอะนิดนึงนะครับ วันนี้จะเป็นงาน A4 หมดเลยนะครับนี่ครับ ก็ 3 ปึกใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอเอาทีละ แพ็คนะครับเอาแพ็คนี้ก่อนนะครับ แพ็คหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ 10-20 เจ้าได้นะครับ <coughs> โอเคมาดูกันเลยนะครับ หน้าจอจะเอียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องมัน ต่ำไปนิดนึงนะครับ โอเค
หรือว่าจะเอาใส่คออย่างเปิ้น
ไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละเดี๋ยวเดินไปเดินมา ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่เจ้าแรกไปเลยนะครับ ก็จะเป็นงาน A4 นะครับ เจ้านี้มีอยู่8แผ่นนะครับ ขอขยับนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นเต็มอยู่นะครับ ก็เจ้านี้จะเป็นเมนูลูกชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูนะครับ ลูกชิ้นหมูล้วน โอ้ยคลองสันคลองสัน อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับ ต่อไปเป็นลูกชิ้นเอ็นหมู ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรอกหนังกรอบ ต่อไปเป็นไส้กรอกชีสนะครับ ปิดท้ายด้วยลูกชิ้นเนื้อล้วนนะครับ8แผ่นนะครับ อันนี้ของคุณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่ง ของคุณนภาพันธ์นะครับ อยู่เชียงรายนะครับ รอรับของได้เลย เดี๋ยวผมเสร็จไลฟ์ก็ จะเริ่มแพ็คของแล้วก็ส่งให้เย็นนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ของน่าจะถึงนะครับ ยังไงช่วยรับของด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ คุณสุนทรีนะครับ ก็รอรับของพรุ่งนี้ได้เลย ไม่แน่ใจก็ถ้าอยู่ไกลก็น่าจะ2วันนะครับ ไม่เกิน2วันนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็น่าจะวันเดียว ขออนุญาตอ่านเมนูเลยนะครับ อันนี้เป็นพริกเผาหมูกรอบนะครับ เป็นเมนูข้าว ต่อไปเป็นตำไทย มันจะรวมๆแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้เป็นตำไทยไข่เค็มนะครับ แล้วก็ตำซั่ว ตำปูปลาร้า แล้วก็ผัดคะน้าหมูกรอบ กะเพราทะเล แล้วก็เป็น เมนูชุดโปรนะครับ A4 นะครับ อันนี้น่าจะสั่งชุดโปรด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีไหม เดี๋ยวนะผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วไม่มีนี่ ผัดซีอิ๊วมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวนะครับขอเช็คแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นโปรขายดีนะครับ ก็จะมีข้าวผัดหมู กะเพราไข่ดาว หมูกระเทียมแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะครับ แต่เจ้านี้เขาไม่ได้สั่งนะครับผมจะต้อง recheck ตลอดนะครับขอแยกออกแป๊บนึง เจ้านี้11แผ่น 1 3 5 6 7โอเคเจ้านี้ไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไลฟ์สดอยู่เนาะขอข้ามไปก่อนนะครับ ข้ามไปอีกเจ้าเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น A4 เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นเมนู เย็นตาโฟ โอเค ก๋วยเตี๋ยว ตำปูปลาร้า เอ๊ะใบออเดอร์น่าจะสลับกัน ขอโทษนะครับออเดอร์ใบน่าจะสลับกันนะครับแป๊บนึง น่าจะเป็นอันนี้7แผ่น น่าจะนะครับเดี๋ยวขอ recheck อีกทีพริกเผา หมูกรอบพริกเผา ตำไทยปูปลาร้าคะน้าหมูกรอบตำไทยไข่เค็ม ตำซั่ว ตำปูปลาร้า คะน้าหมูกรอบกะเพราทะเล แค่กะเพราทะเลกุ้งปลาหมึก โอเคจริงๆด้วยนะครับออเดอร์ใบออเดอร์สลับกันนะครับเจ้านี้ก็เจ้านี้นะครับโอเคครับผม เจ้าก๋วยเตี๋ยวจะเป็นอันนี้นะครับ11แผ่นนะครับนี่ครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อสดนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสแล้วก็ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วก็ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ11แผ่นอ๋อมันใบออเดอร์สลับกันขอโทษทีนะครับเดี๋ยวลองเช็คอีกที3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคถูกต้องครับผม เดี๋ยวลูกค้าจะได้ของสลับกันไปนะครับไม่ใช่ได้เมนูตัวเองเลยเนาะ เดี๋ยวจะได้ส่งไปส่งมานะครับก็ทางร้านจะ recheck ให้ตลอดนะครับเจ้าไหนหรือว่าได้ของไม่ครบยังไงก็สั่งเคลมแจ้งเคลมมาได้เลยนะครับทางร้านยินดีเคลมให้เนาะก็คือต่อไปนะครับเจ้านี้มี6แผ่นนะครับ พอดีขากล้องมันใกล้มือผมไปหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูหมี่เหลืองผัดนะครับแล้วก็ เป็นเมนูเจนะครับราดหน้า ข้าวกะเพรา เย็นตาโฟ ปอเปี๊ยะ เน้นสีเหลืองนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเจนะครับ ผัดไทยปิดท้ายด้วยผัดไทยนะครับเจ้านี้6แผ่นรอรับของได้เลยนะครับคุณพี่สุปานี โอ้งานเยอะนะครับ วันนี้ A4 เยอะนะครับ จริงๆงานช่วงนี้งาน วันหนึ่งก็หลายเจ้านะครับ ก็ช่วงนี้ใครที่สั่งของด่วนก็รอนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางพ่อค้าหรือว่าทางผลิตนี่ผมก็เร่งให้เต็มที่แล้วนะครับ สุดๆแล้วนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนิดนึงนะครับ รอของกันนิดนะครับ ก็โอเคครับ ผมจะอ่านเมนูเลยนะครับ เจ้านี้มี15แผ่นนะครับ ก็จะเป็นผัดเผ็ดนกกระทา กะเพรากบ ตำขนมจีน หมูกระเทียม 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 มีไหมเนี่ยหมูกระเทียม โอเค มีหมูกระเทียมนะครับ ผัดซีอิ๊ว มีไหมเอ่ย โอเค มีครับผม เพราะว่ามัน หมูกระเทียมผัดซีอิ๊วข้าวผัดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะอยู่ในชุดโปรนะครับ ผมจะต้องเช็คอีกทีนะครับ ว่าลูกค้าได้สั่งไหม ข้าวผัดหมู โอเค ถูกต้องนะครับ แล้วก็ กะเพราไข่ดาวไก่ทะเล โอเคครับผม ไปต่อครับ ถูกต้องครับผม ก็กะเพราเป็ดนะครับ ยำหอยนางรม ยำกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสด แล้วก็ข้าวผัดกะเพราเนื้อเปื่อย ยำแซลมอนกุ้งสด แล้วก็ ตำไหลบัวหมูยอไข่เค็มนะครับ ปิดท้ายด้วยตำหมูกรอบนะครับ ฝากเข้ามาดูด้วยนะครับ ผมไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ทางเพจ โอเคครับผม ปึกแรกก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผม ปึกต่อไปเลยนะครับ อนุญาตเก็บนะครับ ไปรัวๆเลยนะครับ ออเดอร์เยอะนะครับ เดี๋ยวผมแพ็คไม่ทันนะครับ เจ้านี้8แผ่นนะครับ ขออ่านเมนูแล้วนะครับ ข้าวขาหมู เตี๋ยวคั่วหมูไก่ทะเลนะครับ ต้มเลือดหมู ต้มยำเย็นตาโฟนี่เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ผัดไทย สุกี้น้ำ ข้าวคลุกกะปิ โจ๊กหมูใส่ไข่ โอเคครับ จบที่โจ๊กหมูใส่ไข่นะครับ รอรับของได้เลย ของใครเป็นของใครเข้ามาดูเองได้นะครับ หรือว่ามาดูย้อนหลังก็ได้นะครับ นี่พ่อค้าจะไปรัวๆก่อนนะครับ โอเคครับ ไปต่อกันนะครับ อันนี้เป็นวัฟเฟิลนะครับ เป็นไส้กรอก ไส้มะพร้าว ไส้ช็อกโกแลต ไส้ฝอยทอง แล้วก็ไส้ข้าวโพด ไปต่อด้วยที่สตรอเบอรี่แล้วก็ ไส้ลูกเกด ปิดท้ายด้วยไส้ใบเตยนะครับวาฟเฟิลมินินะครับโหน่ากินนะครับ ชิ้นเล็กๆเนาะ อันนี้ลูกค้าโอนแล้วรอรับของขอโทษทีครับรอรับของได้เลยครับผม พูดไวไปนิดนะครับต่อไปครับ A4 4 แผ่นครับผม เป็นเมนูนักเก็ต เฟรนช์ฟรายเป็นเมนูของทอดนะครับเกี๊ยวไส้กรอก แล้วก็ไส้กรอกแดงทอดนะครับ กลับมาที่เมนูก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับ รูปนี่ก็แล้วแต่ว่าเป็นของลูกค้าหรือว่าให้เราออกแบบก็หรือ ลูกค้าจะทำแบบมาส่งมาให้ก็ได้หมดเลยนะครับโอเคครับขออนุญาตอ่านนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โอเคครับ เลือกเองอ๋อเลือกเองได้นะครับพี่เลือกเองได้เลยนะครับแจ้งน้องแอดมินได้เลยครับผม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ถ้าไม่เอาตาม ออเดอร์ที่เรามีรูปอยู่แล้วก็ลูกค้าไปเลือกเองก็ได้ครับไปเลือกรูปมาหรือว่าพี่จะให้ออกแบบใหม่ก็ได้แจ้งน้องคุยกับน้องแอดมินได้เลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับขออนุญาตไปต่อนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็เป็นป้าย ชี้แจงนะครับว่ากรุณาจ่ายเงินตรงนี้อันนี้ก็ป้ายชี้แจงเหมือนกันครับกรุณาทิ้งขยะ ในถังข้างโต๊ะด้วยค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสน้ำตกนะครับ ขอบคุณครับเจ้าไหนที่ให้เราใส่ราคาก็ ออกแบบเพิ่มราคานี่ก็เราอาจจะบวกเพิ่มแผ่นละ5 บาทนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีราคาก็ไม่คิดค่าออกแบบออกแบบฟรีนะครับ ขออนุญาตไปต่อนะครับคุณพี่ เน็ตผมช้านะครับผมขอโทษนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะรีแลกไหมนะครับพอดีมันแจ้งเตือนมา โอเคครับไปต่อครับเป็นเมนูสเต็กนะครับสเต็กหมูสเต็กเนื้อ นักเก็ต เฟรนช์ฟราย แล้วก็ปิดด้วยสเต็กปลาแซลมอนนะครับ ขออนุญาตไปต่อนะครับ วันนี้มาไลฟ์ทางเพจครั้งแรกนะครับแล้วก็ ช่วยแล้วก็บอกต่อด้วยนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาดูได้เลยนะครับ โอเคครับไปต่อครับเมนูข้าวไข่เจียวนะครับ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งโอเค นี่ครับถูกต้องครับผม กลัวแผ่นออเดอร์มันสลับกันนะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ของตัวเองนะครับเอ้าส่งของใครมาให้ผมเนี่ย <laughs> ส่งของใครมาให้ฉันเนี่ยก็ ข้าวผัดหมูนะครับไปต่อนะครับกับข้าวหมูสับหมูชิ้นนะครับข้าวผัดพริกแกงหมูเคเจ้าไหนมี4แผ่นนะครับ4แผ่นปลายทางช่วยรับของด้วยนะครับใครที่โอนแล้วก็ขอบพระคุณมากเลยใครที่ปลายทางก็ช่วยรับของน้องด้วยนะครับ ผมจะมีน้องแอดมินคอยตอบเพจอยู่นะครับ ก็ ทางผมก็จะเป็น ไลฟ์สด แพ็คส่งนะครับ recheck นะครับ ก็ เป็นหน้าที่น้องแอดมินนะครับ หน้าที่ผมก็ ไลฟ์สดอย่างเดียวเลยนะครับ ก็อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับมือโดนอีกแล้ว เป็นเมนูตำนะครับ ไปต่อนะครับ ก็หน้าจอผมก็จะต่ำไปนิดนึงครับ ขอโทษด้วยนะครับ ก็เห็นประมาณนี้นะครับ ตำมะม่วงนะครับ ตำข้าวโพดกุ้งสดไข่เค็ม ตำเล็บมือนาง อันนี้ด้านนี้เป็น น่าจะขายส้มตำนะครับตำถาด ตำซั่วกุ้งสด โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีโอ้มีหมูย่างด้วย แล้วก็มีตำทะเล โอ้ตำปูม้า น่ากินนะครับ ยำมาม่าทะเลรวม ขอเช็คก่อนถูกไหม มี12แผ่นถูกต้องครับผม ลาบทะเล เมนูใหม่ๆนะครับผม จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็น่ากินจริงๆนะครับ หมูน้ำตกนะครับ ก็น้ำตกหมูนั่นแหละครับ ปิดท้ายด้วย ตำป่านะครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณพี่ ดาชัดภูมินะครับ โอเค อ่านผิดผิดถูกถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค2ปึ๊กใหญ่ๆจบไปแล้วนะครับ ปึ๊กอีกปึ๊กที่3นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเยอะนิดนึงขออนุญาตไปรัวๆเลยนะครับ วันนี้จะเป็นงาน A4 หมดเลยนะครับ ปกติผมจะมี A6 นะครับ A6 ก็จะเป็น A6 แล้วก็ A5 นะครับ A5 ก็จะเป็น ครึ่ง ของ A4 นะครับ แล้วก็ A6 ก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของ A5 อีกที แล้วก็จะเป็น A3 A3 ก็คือ2แผ่นนะครับ 2แผ่นใหญ่ๆต่อกัน คือ A4 2แผ่นนั่นแหละ เท่ากับ A3 1แผ่นนะครับ ไปเลยนะครับ ขออนุญาตอ่านไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าถูกไหม นี่อะไรหอยดองแม่กอง เดี๋ยวนะ มีไหมมีไหม โอเคมีครับ ถูกต้องครับใบออเดอร์ถูกต้องนะครับ recheck เรียบร้อย อันนี้ของคุณพี่ยุพดีนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตอ่านชื่อออเดอร์นะครับ หอยดองแม่กอง กุ้งส้ม หอยเสียบ โอเค แล้วก็ปลาสลิดแดดเดียว กะปิน้ำพริก กะปิน้ำพริกกะปิแกงกะปิบาทอ๋อเป็นเคยนะครับ เคยทางใต้นะครับ ทางใต้เขาเรียกกันครับ ใช่ไหมพี่เขาอยู่ทางใต้ไหม โอเคใช่ถูกต้องนะครับ พี่ยุพดีอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรอรับของได้เลยน้องจะแพ็คเย็นนี้นะครับพรุ่งนี้ น่าจะถึงนะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็ไม่งั้นก็มะรืนเช้านะครับ ก็ช่วยรับของด้วยนะครับปลายทางเนาะ แล้วก็ขี้ปลาช่อน ขี้ปลาดี ขี้ปลาทู ปลาอินทรี ปลาดุกล้าโอเคครับ ถ้าน้องอ่านผิดน้องขอโทษด้วยนะครับหมึกกระตอย กุ้งแห้ง แล้วก็ปลาช่อนทะเลนะครับ ทางภาคเหนือเรียกปลาบ้วงนะครับ <laughs> อันนี้ครับเรียกปลาบ้วงนะครับ ปลาทูหอม ปลาบอกปลากระบอกปลาบอกล้าคือ ปลากระบอก ปลาจริงจัง ปลาทูตัวเล็ก บ้านผมเรียกปลาซิวนะครับ <laughs> ปลาตัวเล็กนะครับปิดท้ายด้วย ปลาจริงจังนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับพี่ยุพดี12แผ่นรอรับของได้เลยนะครับช่วยรับของให้น้องด้วยนะครับปลายทาง ใครปลายทางช่วยรับของให้น้องด้วยนะครับอย่าให้ของตีกลับมานะครับสงสารน้องด้วย อันนี้เป็นเมนูโรตีนะครับอันนี้ปึกที่3แล้วนะครับเสร็จนี้น้องจะขออนุญาต รีบไปแพ็คของนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วฝากช่วยกดแชร์ให้น้องด้วยนะครับโรตีใส่ไข่นะครับโรตีลาวา ไปต่อเลยนะครับขนมปังชุบไข่ โรตีข้าวโพด โรตีกรอบ โรตีกล้วย จริงๆอย่างมีรูปเนี่ยครับลูกค้าจะได้เห็นอ๋อน่ากินไหมหรือว่าไม่น่ากินก็จะได้การตัดสินใจจะไวขึ้นนะครับอีกอย่างยิ่งมีราคายิ่งตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับว่าโอ้อันไหนถูกอันไหนแพงอันไหนน่ากินอันไหนน่าซื้อนะครับอันนี้เป็นโรตีธรรมดานะครับโอ้ใส่นมใส่ไข่อันไม่ใส่ไข่ใส่นมราดนมนะครับแล้วก็เป็นโรตีน้ำแกงโอ้น่ากินมากเลยครับแล้วก็ต่อด้วยโรตีมัตตบะนะครับอ๋อจบแล้วครับผมเจ้านี้มีอยู่9แผ่นนะครับคุณพี่กมลทิพย์รอรับของได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานทุกภาคนะครับขอบคุณที่เข้ามาสั่ง ร้านเล็กๆของน้องนะครับ ไปต่อเลยนะครับอันนี้มี8แผ่นนะครับเป็นเมนูยำนะครับ ยำแซลมอน ยำปูม้า น้องจะอ่านก่อนแล้วก็รูปมาทีหลังนะครับยำกุ้งสด อันนี้เป็นยำเสียบไม้นะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ครับ เส้นเล็ก เส้นหมี่อ๋อเขาแยกเส้นมาแล้วก็เส้นใหญ่ โอเคครับเรียบร้อยครับรอรับของได้เลยครับ คุณพี่ อ๋อพี่แพรวานะครับ ขออนุญาตไปต่อเลยนะครับอันนี้เป็น เหลาทะเลนะครับ ช่วงนี้งาน A4 ผมจัดโปรนะครับ A4 จะขายดีสุดนะครับ ปกติผมจัดโปรA5 นะครับ ก็ A5 ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ A4 จะมาแรงนิดนึงครับ ขออนุญาตอ่านเมนูต่อเลยนะครับ เหลาทะเลรวม ปีกไก่ทอดน้ำปลา ตำไหลบัวกุ้งสด ตำข้าวโพดไข่เค็ม ต้มแซ่บกระดูกอ่อน แล้วก็ยำแซลมอน ยำปูม้าทะเล ตำไหลบัวปูม้า แล้วก็ตำไทยหมี่กรอบ ยำมาม่าทะเล ยำหมูยอปลาร้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยผ้ากุ้งนะครับ ไปต่อเจ้าต่อไปเลยนะครับ เมลรถใช่ไหม
แก๊ปก็แก๊ป 150 บาท
เงินสดอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋ากางเกงเหรอ
อยู่ในกระเป๋าเสื้อ
เปิดเลยต่อเปิดเลย โอเคครับ สวัสดีค่ะนี่เป็นของ <laughs> พอดี มีคนแก๊ปมาส่งของนะคะส่งซองไปรษณีย์เนาะเพราะว่าพอดีสั่งไว้แล้วสต็อกมันหมดนะคะอันนี้ของออเดอร์ของคุณ ของพี่อะไรนะดูชื่อก่อนพี่ทองศรีนะคะอันนี้ก็จะดูยอดเลยนะคะพี่ทองศรีนะคะออเดอร์218 2118นะคะในนี้ก็จะมีออเดอร์อยู่ทั้งหมด11แผ่นนะคะตอนนี้มีโปร10แผ่นแถมฟรี1แผ่นค่ะ A4 ยอดนี้ก็จะเป็นแค่เพียง585 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ใส่ขนาดใส่ ราคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะในนี้เราจะเป็นโปร10แถม1นะคะมีผัดไทยหมูกรอบนะคะ80 บาทนะลูกค้าใส่ก็หลายคนอยากใส่ รูปของตัวเองก็ใส่ได้นะคะอันนี้หอยทอดธรรมดานะคะน่ารักจังเลย50 บาทนะคะหอยทอดทะเลนะคะแล้วก็หอยผัดไทยทะเลนะคะ กะเพราหมูกรอบ ผัดไทยกุ้งสดค่ะแล้วก็ผัดไทยวุ้นเส้นค่ะแล้วก็ผัดไทยพิเศษนะคะแล้วก็หอยทอดพิเศษค่ะ ผัดไทยกุ้งพิเศษนะคะแล้วก็ผัดไทยทะเลพิเศษค่ะอันนี้จะปีทั้งหมด11แผ่นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แผ่นนะคะนี่ชุดของเรานะคะเราจะแถมห่วงให้ด้วยนะคะเป็นห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็เราจะเจาะรูให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า เอาไปติดเองนะคะลูกค้าสามารถสลับตำแหน่งได้ตามใจเลยนะคะแล้วก็เวลาที่เราใส่ห่วงลงไปเนาะเราสามารถดันห่วงเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีรูเนาะส่วนตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตรงรอยต่อนะคะก็อาจจะหลุดง่ายนิดนึงเราก็ใช้สกอตเทปแปะนะคะเดี๋ยวเมย์จะทำคลิปอธิบายวิธีการติดตั้งให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นออเดอร์ของพี่ทองศรีนะคะคุณทองศรีนะคะในออเดอร์เลขที่2118ค่ะใครที่รอของอยู่ก็ อย่าลืมนะคะ ได้รับของแล้วอย่าลืมรีวิวด้วยนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรของแถมฟรีแบบเยอะมากๆนะคะ โอเคค่ะออเดอร์ถัดไปนะคะออเดอร์ต่อไปนะคะ เป็นออเดอร์เลขที่ 2105 นะคะ ของพี่จิตรานะคะ พี่จิตราหมายมีนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ A4 ค่ะ 5 แผ่นนะคะ ของเราก็จะมีค่าออกแบบนะคะ ถ้าไม่เอาของในชุดเนาะก็จะอยู่ที่แผ่นละ 5 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าบางทีเรา ออกแบบเนี่ยมันต้องจ้างคนจริงๆนะ เพราะว่าออเดอร์ก็เยอะมากนะคะ เมื่อต้นเดือนยังเป็นรหัส 1,000 อยู่เลย ตอนนี้เป็นรหัส 2,000 แล้วนะคะ วันนี้เรามีทั้งหมด 5 แผ่นนะคะ ยอดของลูกค้าเป็น COD นะคะ 315 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คไปด้วยกันนะคะ มีอันนี้ของเราเป็นกระดาษแผ่นเคลือบอย่างดีนะคะ แข็งแรงเนาะ A4 นะคะ มีแกงเห็ด 40 บาทเนาะ แกงอ่อมหมู 50 บาท เอามีลูกค้าเข้ามาดูด้วยสวัสดีค่ะ แกงอ่อมไก่ 50 บาทนะคะ เลือกเองได้ไหมคะได้ค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งเมนูที่ต้องการได้เลยนะคะ ใส่ทางร้านเนี่ยเราจะมีระบบการทำงานของเราก็คือว่าเราจะต้องรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องโอนเงินนะคะ แจ้งที่อยู่แล้วก็ทางร้านเนี่ยเราจะออกแบบให้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าแจ้งที่อยู่แล้วก็เราก็จะลงคิวออกแบบ พอลงคิวออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ย น้องที่เขาเป็นคนออกแบบนะคะเขาก็จะส่งแบบให้ลูกค้า confirm ก่อนเนาะทางร้านเราจะไม่ส่งของให้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ confirm แบบนะไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม่ถูกใจนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแกงอ่อมเนื้อค่ะ60ค่ะ แกงหน่อไม้40นะคะ อันนี้ทั้งหมด5แผ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะแถมห่วงให้ทั้งหมด10อันนะคะ1 2 3 4แล้วก็5นะคะโอเคค่ะนี่เป็นออเดอร์2105นะคะ ของพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ หรือว่าคุณจิตราหมายมีนะคะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนนะคะ เดี๋ยวให้คุณจูนมาไลฟ์ต่อนะคะ มีคนถามไปที่หลัง
อ๋อพี่ตะกี้ตอบไปแล้วสวัสดีครับต่อเลยนะครับพอดี
โอเค
ขนส่งมาส่งของนะครับก็ ปิดท้ายด้วย เจ้า ของกรุงเทพนะครับของพี่หนิงนะครับพี่หนิงสั่ง เมนู ไก่ทอดกระเทียมนะครับแล้วก็กะเพราเนื้อ กะเพราไก่ แล้วก็กะเพราหมูนะครับแล้วก็ ต่อไปเป็นกะเพราทะเลปิดท้ายด้วยซุกี้นะครับก็วันนี้ผมจะ ปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะต้องรีบแพ็คของส่งให้ลูกค้านะครับของพี่หนิงมีปลายทางนะครับพี่ช่วยรับของด้วยนะครับก็เดี๋ยวน้องแพ็คส่งให้เย็นนี้เลยนะครับพรุ่งนี้ของน่าจะถึงนะครับกรุงเทพวันนี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะมาไลฟ์ใหม่ประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองนะครับไม่เกินบ่ายสองนะครับเพราะว่าตอนเย็นก็มีธุระต้องรับตัวเล็กเนาะวันนี้ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม เสร็จสิ้นใช่ไหม